และในวันนี้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานประชุมจัดเตรียมงานพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2567 ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี 2567 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ณ พระอุโบสถวัดชนธารา สิงเห ตำบลเจ๊เห อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส โดยมีพระวชิระชนทานเจ้าอาวาสวัดชนธาราสิงเห พระอารามหลวง นายกฤษณนันท์กำไร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส วัฒนธรรมจังหวัดนราธิวาส แรงงานจังหวัดนราธิวาส หัวหน้าส่วนในสังกัดกระทรวงแรงงาน ในอำเภอตากใบ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอตากใบเข้าร่วมประชุม พร้อมกันนี้ นายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชนได้เข้าร่วมประชุมผ่านระบบซูมอีกด้วย
ในปีนี้กำหนดพิธีสมโภชในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน เวลา 17:30 น.ณ ศาลาการประเรียนวัดชนธาราสิงเหพระอารามหลวง และมีพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ในวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน เวลา 13 น.ณ พระอุโบสถวัดชนธาราสิงเหพระอารามหลวง ทั้งนี้จังหวัดนราธิวาสได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เพื่อที่จะแจ้งลำดับขั้นตอนพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน แผนผังการจัดพิธีกำหนดการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน รวมถึงการมอบหมายภารกิจการถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี 2567 เพื่อวางแผนเตรียมความพร้อมในการทำพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสวยงามและสมพระเกียรติ และเพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยค่ะ
สำหรับพระกฐินพระราชทานเป็นผ้าพระกฐินที่พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์การสมาคมมูลนิธิห้างร้านและประชาชนทั่วไปนำไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาณอารามหลวงทั่วราชอาณาจักรปีละ1 ครั้งหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมคณะได้ลงพื้นที่วัดชนธาราสิงเหพระอารามหลวงตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบเพื่อตรวจความพร้อมของสถานที่จัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานพร้อมทั้งสั่งการในส่วนที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมด้านต่างๆเพื่อให้การจัดงานออกมาเรียบร้อยที่สุดอีกด้วย